เพราะใช้เองสร้างเองจึงเข้าใจ Lekky Guide จะพาไปชมถังฉีดยา
มาทดสอบเครื่องฉีดยาติดหางรถไถแล้วไปดูระบบช่วงล่างเพลาปั่นมูเล่สายพานแล้วก็ก้นแทงนะคะ อันนั้นนะคะวินมูเล่เพลาปั่นทำงานได้ดีนะคะเพลาปั่น พี ที โอ นะคะถังฉีดยาตัวนี้สามารถเอาไปใส่กับรถไถรุ่น B และรุ่น L ได้ แต่ถ้าเอาไปใส่กับรถไถรุ่น L จะต้องใช้เพลาปั่น พี ที โอ ของรถไถรุ่น B นะคะ เมื่อเอาถอดมานะคะเราก็หดให้มันสั้นสุดนะความยาวจะอยู่ หกสิบ เซนจะยกตัวถังนี้ได้สูงสุดเลยนะคะ อันนี้นะคะก้นแท้งนะคะเล็กเทสรั่วรอยรั่วซึมอะไรแล้วไม่มีรอยรั่วซึมใด ๆนะคะ ทิ้งน้ำไว้ทั้งคืนเลย แล้วก็เวลาใช้งานข้างในจะมีหัวดูดที่มีตัวกรองอยู่แล้ว ให้เอาหัวดูดที่มีตัวกรองไว้ในเต้านี้นะคะ น้ำจะสามารถดูดไปใช้ได้หมดถังเลยค่ะ เพราะเราทำในภายถังเราจะทำร่องบากน้ำให้น้ำทะลุลงเต้านี้นะคะ อันนี้เป็นฝาปิดเปิดน้ำทิ้งนะคะ เวลาจะล้างถังสำหรับไปฉีดยาฆ่าหญ้าจะฉีดปุ๋ยก็ฉีดล้างถังแล้วเปิดน้ำทิ้งเปิดปิดตรงนี้ได้เลยนะคะ ช่วงล่างทำงานสมบูรณ์ดีนะคะ ตุ๊กตาลูกปืนโอเค นี่ไปดูการปรับเร่งแรงดันนะคะ และการทำงานของหัวฉีดที่การเพิ่มออปชั่นชุด control วาล์วน้ำตรงนี้นะคะ เดี๋ยวคนขับจะปิดเปิดวาล์วน้ำตรงนี้แทนนะคะ แต่วาล์วตรงหน้าปั๊มน้ำนะคะ เวลาเราใช้งานนี้ให้เปิดไว้ตลอดนะคะ ก็ให้คนขับหาที่ปิด ติดตั้งนะคะ ปิดเปิดที่คนขับถนัดนะคะแล้วเราก็จะปิดเปิดวาล์วตรงนี้แทนนะคะ เราเจาะเราทำขายึดและเจาะรูให้เรียบร้อยเดี๋ยวลองให้พี่เอเปิด น้ำให้ดูค่ะ อ่าเปิดดูนะคะ หัวฉีดตรงกลางนะคะถ้าหัวฉีดมีทั้งหมดสามหัวนะคะ หัวกลางสามารถปิดเปิดวาล์วน้ำได้ค่ะ และก็สามารถย้ายย้ายหัวฉีดมาที่รางล่างนะคะ ได้โดยการเอาน็อตตรงนี้ออกนะคะ แล้วก็ไปติดตั้งที่รางล่างตัวนี้นะคะ เราทำแป้น แป้นยึดเอาไว้แล้วนะคะ ตรงนี้ แล้วเวลาที่รางล่างนะคะ เราจะไปใช้ฉีดเวลาหัวพวกฉีดบริเวณบนดินกับโคนต้นนะคะ แต่ถ้าฉีดใบยอดเราก็ใช้รางบนแทนนะคะ มีให้สองรางเลย และเดี๋ยวจะมีหัวฉีดแบบฉีดปุ๋ยไปด้วยนะคะ หัวฉีดหมวกแดง แบบปรับได้หนึ่งร้อยแปดสิบองศาไปให้อีกสองหัวนะคะ ไปดูการปรับเร่งแรงดันให้หมุนการปรับเร่งไปที่หมวกสีดำนะคะ เวลาเราจะลดแรงดันก็ให้หมุนทวนเข็มนาฬิกาค่ะ เวลาจะเร่งให้หมุนตามเข็มนาฬิกานะคะ จะมีสเกลบอกนะคะ สีเขียวสีเหลืองสีแดง พยายามการทำงานนะคะ ให้อยู่ในสเกลของสีเขียวนะคะ ตัวนี้เป็นปั๊มสามสูบหนึ่งนิ้วแรงกำลังเหลือเฟือเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดู ตรงนี้นะคะ การทำงานของลูกสูบนะคะ ทั้งสามลูกทำงานปกตินะ ตรงนี้เป็นไส้กรองภายนอกนะคะ สามารถถอดล้างได้นะคะ เราก็ถอดล้างได้ ไปดูวิธีบำรุงดูแลรักษานะคะว่า ดูแลบำรุงรักษาไงยังไงนะคะ เครื่องนี้นะคะดูแลบำรุงรักษาได้ง่ายมากเลยค่ะ ดูแค่น้ำมันเครื่องสายพานแล้วก็ตุ๊กตาลูกปืนอันนี้ไส้กรองนะคะถอดล้างได้ข้างในเป็นไส้สแตนเลสนะแล้วก็ตัวปั๊มน้ำนะคะมันจะมีน้ำมันบอกสเกลนะคะเติมให้ครึ่งหลอดแก้วอันนี้นะคะใช้ได้ ส่วนสายพานนี้เป็นสายพานร่อง B เบอร์สี่สิบแปดนะคะถ้าสมมุติใช้ไปนานๆมันยืดมันยานเปลี่ยนเลยนะคะเพราะเราตั้งแบบ เราเอ่อทำปั๊มแบบ fix นะคะไม่ต้องปรับได้เขาเรียกอะไรปรับตั้งได้หรือเลื่อนได้มันมันไม่เหมาะกับของที่ใช้วิ่งเคลื่อนที่นะคะเราก็เลยทำแบบ fix ให้มั่นคงไปเลยจะดีกว่าและอีกอย่างหนึ่งที่จะให้ทำก็คือหยอดจาระบีที่ตุ๊กตาลูกปืนภูเขาตัวนี้นะคะเนี่ยค่ะมันจะมีทั้งสองข้างด้านเนาะที่จุ๊บสีเขียวตัวนี้นะคะให้หยอดจาระบีการดูแลรักษาก็ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ไม่มีอะไรมากมาย
เครื่องฉีดยาติดรถแทรกเตอร์ของเรานะคะซื้อไปแล้วต้องคุ้มใช้ได้อเนกประสงค์หลายอย่างเลยนะคะไปดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างอย่างเช่นชุดนี้เลยนะคะขอนำเสนอนะคะสำหรับนาข้าวไร่ข้าวโพดนะคะที่ต้องการฉีดในบริเวณกว้างๆระยะห้าเมตรนะคะหัวฉีดก็เป็นสแตนเลสและทองเหลืองหัวฉีดปรับองศาได้นะคะแล้วก็เลื่อนระยะการปรับตามร่องหรือต้นของพืชผลได้นะคะไปทีนะคะห้าเมตรยี่สิบเลยค่ะ ดูนะคะแล้วก็สามารถพับเก็บได้แล้วก็ถอดเก็บได้ในกรณีที่เราต้องการจะไปใช้เพื่อจะทำงานเข้าร่องนะคะอีกอันนึงนี้เลยค่ะของไร่อ้อยและไร่มันเลยนะคะที่สำหรับต้นมันสูงๆฝนไม่ตกใส่ปุ๋ยไม่ได้นะคะเราก็ฉีดปุ๋ยน้ำอันนี้สำหรับนาข้าวได้เลยนะคะหรือไร่ข้าวโพดฉีดยาคุมหญ้ากรณีที่อยากให้ฉีดกว้างๆนะคะ โดยปกติแล้วอุปกรณ์ออปชั่นของเราจะอยู่ในซุ้มล้อทั้งหมดสามารถหดเก็บได้นะคะ แล้วเราต้องการจะฉีดกว้างๆเราก็เพิ่มตัวต่อได้อย่างอันนี้เพิ่มตัวต่อแขนสไลด์นะคะจะฉีดได้ทีห้าเมตรเลยนะคะดูความเปียกของน้ำยานะคะนี่คือความอเนกประสงค์และทุกชิ้นส่วนที่เราใส่เข้าไปทุกออปชันที่นำเสนอไปสามารถถอดเก็บได้เมื่อต้องการใช้งานก็นำมาประกอบได้อันนี้คือความอเนกประสงค์เลยนะคะเน้นงานเข้าร่องและงานแบบกว้างๆได้นะคะส่วนออปชันนี้นะคะทำที่นั่งสำหรับรดน้ำนะคะพืชที่เราปลูกไปหรือเอาไปฉีดโคนต้น ยางพารานะคะหรือปาล์มได้ส่วนอันนี้เพิ่มโลม้วนเก็บสายนะคะได้หนึ่งร้อยเมตรเลยสำหรับที่ที่รถแทรกเตอร์เข้าไปไม่ถึงนะคะสามารถลากสายฉีดได้นะคะอุปกรณ์ทุกชิ้นที่เราใส่เข้าไปนะคะจะเป็นของดีใช้ได้ทนค่ะซื้อไปแล้วต้องคุ้มนะคะออปชั่นไหนลูกค้าสามารถเลือกเพิ่มออปชันให้เหมาะกับงานของลูกค้าได้จะเสียเงินจ่ายทั้งทีต้องใช้ได้จริงและใช้ได้คุ้มค่ะหากสนใจหรืออยากได้ข้อมูลเพิ่มเติมติดต่อที่หน้าโปรไฟล์ได้เลยค่ะอ่ะๆอย่าลืมกดติดตามช่อง Lekky Guide เราจะนำความรู้ด้านการเกษตรและเครื่องทุ่นแรงเพื่อลดต้นทุนให้ด้วยค่ะ